ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม ครับพาพี่น้องมาเบิง นี่ครับ อาคารระบายน้ำครับ อาคารระบายน้ำล้นครับเขื่อนลำปาวครับ นี่พี่น้อง เป็นเงื่องประตูขึ้นนะเด้อพี่น้องเลย นี่แหละครับ น้ำแกงบ้านผมกับไปตะนี่แหละครับ น้ำแกง เดี๋ยวมาล่าใส่ก็ได้ เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เปิดประตูวัดสุบานแล้ว <laughs> เบิ่งเอาครับ